ถ้าเราเรียนวิศวะด้วยความจำนะฮะยังไงก็ไม่ยั่งยืนเพราะว่าศาสตร์วิศะวศะที่เราเรียนณปัจจุบันอีก4ปีก็จะเป็นศาสตร์ที่ไม่มีใครใช้แล้วเพราะฉะนั้นสิ่งที่ดีที่สุดก็คือเราพร้อมที่จะหาสกิลเซ็ตใหม่เพราะว่านั่นอะคือยั่งยืนนั่นคือ SDG ละสวัสดีครับการศึกษายุคใหม่นะครับใน โลกของการที่เทคโนโลยีเนี่ยได้มีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลานั้นในเรื่องของการเรียนการสอนก็ต้องมีการปรับตัวเช่นเดียวกันนะครับและในวันนี้นะครับเราจะมาพูดคุยกับอาจารย์ที่ปรึกษานะครับทีมของนักศึกษามหาวิทยาลัยมหิดลที่ไปคว้ารางวัลระดับโลก Delta c ค p ัปีล่าสุดนะครับเป็นโครงการที่เกี่ยวข้องกับ วิศวกรรมนวัตกรรมและก็ตอบโจทย์สังคมยุคใหม่ที่เรียกได้ว่าเป็น Industrial 4.0ส่วนรายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้นนะครับมาติดตามกันในบริเจอร์นี่ครับการแข่งขันที่น้องๆของทีมมหิดนเนี่ยพึ่งที่จะไปได้รับรางวัลใหญ่มาก็คือ Delta าครับนี่มันมีความสําคัญยังไงครับอาจารย์ค่อนข้างสําคัญเพราะเดลต้า Delta ก็เป็นบริษัทระดับท็อ5ของโลกนะครับทางด้านนี้ถ้าเกิดเป็นเด็ก ฮาร์ดคอร์เ g i จ e เนก็รู้สึกว่าเออน่าสนใจแล้วก็อยากที่จะเข้ามาร่วมตัวนี้ได้ด้วยนะครับก็ค่อนข้างที่จะเป็นอีเวนต์ที่เด็กให้ความสนใจมากครับก็บ <c oughs> ปีนี้ก็จะเป็น uh, Seeking Smart Industrial uh, Internet of Thing uh, Talent นะครับหัวข้อก็คือปัญหาอะไรหนักๆในกรุงเทพที่ที่เจอทุกปีและเจอตั้งแต่เขายังเกิดมาจนตอนนี้ก็ยังแก้ไม่ได้ก็คือน้ําท่วมนะ <c oughs> อันนี้คือปัญหาที่ที่ที่แต่ละคนเขมองว่าเออเขาก็อยากช่วยแก้เหมือนกัน ก็เลยพิงอัพจากโซนที่เราค่อนข้างคุ้นเคยก็คือกรุงเทพมหาคนครนะฮะว่าเกิดปัญหาอะไรบ้างก็จะเลือกในตัวบางพอเเียบางเขตที่มีลักษณะปัญหาทางด้านน้ำท่วมเยอะนะฮะก็จะทำอุปกรณ์ออโตเมชันเพื่อที่จะ สามารถระบายน้ําได้โดยอัตโนมัตินะครับผมอันนี้ก็จะเป็นโปรเจกต์ที่ที่นักศึกษาสมงเข้าประกวดนะแต่ก็เรียนว่าไอตัวการแข่งขันเดลต้าเนี่ยค่อนข้างน่ารักนะฮะน้องๆในทีมเนี่ยไม่ได้มีบรรยากาศของการแข่งขันกับเพื่อนนะฮะสมมติเข้าได้ที่3เนี่ยเราก็จะแบ่งให้คล้ายๆกับสิวิชาการเนี่ยถ้าคะแนนเข้าเรนจ์นี้อ่าโอเคคุณก็ผ่านเข้ารอบอ่าถ้าคะแนนอยู่เรนจ์นี้ ด้วยกันอันนี้อาจจะเป็นที่3เลนนี้ที่2อนะฮะอันนี้ก็จะเป็นความมีสเสน่ห์ของในเรื่องนีนะครับไม่ใช่ว่าตัดสามอันดับแรกแล้วก็ให้123สมนะฮะสมมติว่าเราแข่งกับตัวเองว่าคะแนนมันถึงเท่านี้เดลต้าที่ขนาส่งหมดนะฮะอันนี้ก็จะเป็นจะเป็นบางสิ่งที่ทําให้น้องๆในทีมเนี่ยกลายเป็นว่าให้คำปรึกษากันนะครับเพราะว่าเขาไม่ได้แข่งกันเองอันนี้ชัดเจนเลยว่าเขาแข่งกับตัวเองแล้วก็ทำให้โปรเจกต์ของตัวเองเนี่ยมีคะแนนที่สูงแล้วก็กรรมการเนี่ยมีความพึงพอใจ ก็หลังจากได้รางวัลเนี่ยก็ทำเรสเดน์ของ Delta าประเทศไทยเนี่ยก็คุยกับเราทันทีว่าเฮ้ยเขาอยากร่วมกันสนับสนุนนะมา implement ตรงนี้ให้มันเข้ากับระบบอินดัสทรีจริงกันแล้วหลังจากนั้นเราก็เอาตรงเนี้ยนะฮะไปคุยกับบุคคลที่เกี่ยวข้องแล้วก็นําเสนอตัวไอเดียตรงนี้ก็จะมี incentive. อินเซนティブ จากหลายๆที่ก็มาร่วมกันเพื่อที่จะแก้ปัญหาใน,ในเรื่องของน้าท่วมก็จะเริ่มจากในกรุงเทพฯก่อนนะครับตอนนี้ก็เริ่มมีการพูดคุยกันกับทางด้านเดียวตาประเทศไทยนะครับในส่วนของการที่จะนําไปประยุกต์ใช้เนี่ยจากที่อาจารย์ได้เห็นตั้งแต่ต้นจนมาถึงได้รับรางวัลแล้วเนี่ยอาจารย์คิดว่านวัตกรรมของน้องๆกลุ่มนี้มันสามารถตอบโจทย์ได้มากน้อยขนาดไหนครับเรามักจะสับสนนะฮะในในเพิมของ AI automation อินดัสทรี 4.0, new normal, next normal นะฮะครับไอ้สาคำเนี้ยเรารู้สึกว่าเออโอเคมันเกิดแน่แล้วมันคืออะไรแล้วเราจะเริ่มจากตัวไหนและอะไรคือเทรนตัวเนี้ยถ้าผมจะ d e ฟ i n e คำว่า new normal เนี่ยผมจะมองว่ามันเหมือนกับ Industry 4.0 Industry 4.0เนี่ยคือสิ่งที่เราเคยพินิ i c แล้วว่ามันจะต้องเกิดขึ้นนะไม่ใช่สิ่งที่ ที่เหนือความคาดหมายที่เราจะต้องเปลี่ยนแต่เป็นสิ่งที่เรารู้อยู่แล้วว่าจําเป็นต้องเปลี่ยนถ้าจะต่อจิ๊กซอเนี่ยมันคืออินดัสทรี3.0ซึ่งก็คือถ้าเรามองง่ายๆก็คือออโตเมชันระบบอัตโนมันติต่างๆเนี่ยถ้าผมมองว่านี่คือ3.0เนาะแล้วก็ผมมองว่ามันมีอีกสกิลเซ็ตก้อนหนึ่งที่ปัจจุบันมันเกิดขึ้นก็คือเรื่อง IoT Internet of Thing เรื่องของ AI เรื่องของ Interdisciplinary นะก้อนนี้ไม่มีทางเจอกันนะครับถ้าไม่มีซอฟต์สกิลตรงกลาง นะ Soft Skill ตรงกลางนี่คืออะไรอย่างเช่นการแก้ปัญหาในเชิงที่ที่มันซับซ้อนนะครับผมในเรื่องเกี่ยวกับ Critical Thinking, Creativity ต่างๆที่เป็น Soft s สกิลเพราะว่าอะไรฮะปัจจุบันเนี่ยเ a ต้ Data มันเยอะมากเพราะฉะนั้นพอมันเกิดพวกกลุ่ม AI IoT ขึ้นมาเนี่ย Data ยิ่งเยอะมาหาศาลปัญหาเป็นปัญหาใหม่ทั้งหมดนะฮะมันเปิดปัญหาใหม่ทั้งหมดออกมา เพราะฉะนั้นคนที่จะแก้ปัญหาใหม่เนี่ยต้อง critical thinking หรือว่า i, จะแก้เรื่องนี้แล้วฉันจะมั่นใจมากก็ต้องแก้แล้วเราต้อง complex problem solving พเพราะดต้าเยอะมากต้องสามารถที่จะวิเคราะห์ตรงนี้ได้พวกนี้พอมารวมกันเนี่ยเราเรียกว่าวอินดัสทรีสี่จุดศูนย์ละนะถ้ามีแมชชีนแมชชีนก็คุยกันเองได้ประมาณอย่างนี้นะครับผมลิงก์ง่ายๆว่าอินดัสทรีสี่จุดศูนย์เนี่ยฟาวเดชั่นมันคือดิจิตอลทรานส์ฟอร์เมชันศักยภาพของมนุษย์มีมีเท่าเทียมกันนะครับขึ้นอยู่กับโอกาสแล้วก็สิ่งที่ที่เขาจะได้รับนะะ บางคนอาจจะโชคดีมามาเจอบางที่ที่ให้โอกาสเขาเขาสามารถที่จะปลดล็อกไอเดีย hmm. เขาได้เดวันที่ทุกคนในทีมเดินเข้ามาไม่มีใครเขาเข้ามาปีหนึ่งะฮะเ,เขายังไม่ได้เรียนอะไรเลยด้วยซ้ำนะฮะแต่เขาอยากทําเรื่องนี้เขาต้องการความเชื่อใจจากผู้ใหญ่ mm hmm. ที่จะสามารถที่จะส่งต่อบางอย่างแต่ในขณะเดียวกันเราก็ต้องแบกรับถ้าเขาทําผิดพลาดต้องไม่ทําโทษเขาและก็ต้องสนับสนุนให้ทําต่อไปนะฮะ ซึ่งตัวนี้ผมผมมองว่ามันจะเป็นจุดเปลี่ยนของการศึกษาไทยเลยนะฮะเชื่อไหมครัว่ากลุ่มนี้บางคนไม่ได้สนใจอิเล็กทรอนิกส์ด้วยซ้ําแต่พอมาเข้าแข่งขันตรงนี้แล้วเขาเห็นว่าสิ่งที่เขาขาดจริงๆคือเรื่องนี้ mm. เทอมหน้าเขาจะเป็นเด็กที่ตั้งใจเรียนเรื่องนี้มากที่สุดในห้องเพราะเขาเห็นเลยว่ามันมีประโยชน์กับเขาแต่ถ้าวันนี้ผมเดินไปบอกว่าทักษะวิศวกรรมเนี่ยก็คือไฟฟ้า คอมพิวเตอร์เชนกลคุณต้องมี3อันนี้นะจบไป,ไปคุณถึงจะสามารถทํางานได้คนละเรื่องนะฮะและนี่คือสิ่งที่เราทํากันอยู่ถ้าเราเรียนวิศวะด้วยความจำนะฮะยังไงก็ไม่ยั่งยืนเพราะว่าศาสตร์วิศวะที่เราเรียนณปัจจุบันอีก4ปีก็จะเป็นศาสตร์ที่ไม่มีใครใช้แล้วเพราะฉะนั้นสิ่งที่ดีที่สุดก็คือเราพร้อมที่จะหาสกิลเซ็ตใหม่พร้อมที่จะเปิดรับความรู้ใหม่ๆนะฮะเพราะว่านั่นอะคือยั่งยืนนั่นนัน่นนั่นนั่นคือ SDG แล้วละ แล้วการที่จะไปแก้ปัญหาต่างๆแต่ละบูเลต17ข้อของ S B G เนี่ยมันใช้ทักษะเยอะมากแล้วมันแน่นอนว่าไม่ได้เกิดจากการเรียน4ปีในระดับปริญญานี้อยู่แล้วแต่เป็นลักษณะของการประติดปะต่อศาสตร์บางอย่างบางอย่างอาจจะเป็นคอพิยวของวิศวกรรมแน่นอนอันนั้นคุณได้เปลี่ยนบางอย่างอาจจะเป็นสกิลที่เราจําเป็นต้องไปคอมมูนิเคตหรือว่าสื่อสารกับเพื่อนคณะอื่นๆภาคอื่นๆมหาวิทยาลัยอื่นๆประเทศอื่นๆ เพื่อที่จะมาต่อจิ๊กซอไองานของเราเนี่ยให้มันประสบความสําเร็จนะครับผมแล้วก็ตัวนี้เองก็จะวนลู่ไปที่ความยั่งยืนแต่สุดท้ายความยั่งยืนจะไม่เกิดเลยถ้าแต่ละคนเนี่ยไม่เอ็กซ์เพรสในสิ่งที่ตัวเองยืนอยู่นะฮะอันนี้สําคัญมากอย่างเช่นเราอาจจะไม่กล้าคิดได้ซ้ำว่าส,สมการในความจริงมันเปลี่ยนได้แต่ถ้าเรารู้เชิงลึกลงไปอีกเราสามารถที่จะเปลี่ยนตรงนี้ไปกับแอปพลิเคชันอื่นๆได้เพราะฉะนั้นไม่ใช่ว่าเราส่งเสริมแค่ทักษะอย่างเดียวนะฮะ แต่เราต้องส่งเสริมในแนวความลึกในสิ่งที่เขาทําอยู่ด้วยเพราะว่าคนเราถ้าไม่มีหลักยึดเนี่ยไม่มีความลึกสักเรื่องหนึง่งมันก็จะไปต่อไม่ได้นะฮะในทีมเนี่ยที่ยึดโยงอยู่ได้เพราะว่าคนนี้เก่งจริงในเรื่องของเขาและเพื่อนเขาก็เก่งจริงในอีกเรื่องหนึง่งคนนี้ก็เก่งจริงในอีกเรื่องหนึง่งพอรวมกันเนี่ยมันจะเป็นทีมที่ยิ่งใหญ่มากสิ่งที่เราทํามาก่อนเมื่อก่อนเนี่ยมันเป็นลักษณะเชิงลึกลองปรับทางด้านลักษณะเชิงกว้างเพิ่มเติมเพราะเชิงลึกผมว่าประเทศไทย ทำได้ในระดับหนึ่งอยู่แล้วแต่ลักษณะการบูรณาการต่างหาที่ผมมองว่าถ้ามันมีตรงนี้ขึ้นมาเนี่ยประเทศน่าจะสามารถที่จะคิดนวัตรกรรมต่างๆได้อย่างยั่งยืนนะครับ